สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจดหมายข่าว E-New UDN3 ฉบับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีข่าวดังนี้ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นางศรีสมรสนทา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน นายอภิดลสิงสาธร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักตบประชานุกูล และนายสุรชัย แสงศิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะแบง ได้เดินทางมาเป็นวิทยากรพี่เลี้ยง ให้ความรู้ในหัวข้อการพัฒนาสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แก่นักศึกษาฝึกประสบการณ์การบริหารศึกษา ระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วิทยาลัยสันตพล และวิทยาลัยทองสุข ณ ห้องประชุมสวดมนต์ไหว้พระสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ซึ่งสำหรับข่าวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ